สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบพ้อกับจ่าป้ออีกคือเก่าค่ะมื้อนี้พาท่านผู้ชมเดินทางมาติดตามตัวเลขเรื่องราวความฝันแนวทางกับอาจารย์เซียงค่ะได้ยินว่าเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันว่าได้เอารถกระบะไปเคลมค่ะเรื่องราวความฝันสิเป็นจั่งใดอาจารย์เพิ่นสิได้เลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านก็มาชมมาฟังนำกันเนาะค่ะเนาะอาจารย์เพิ่นก็นั่งท่าเฮาอยู่นี่แล้วค่ะท่านผู้ชมไปค่ะฝันว่าจั่งใดน้ออาจารย์งวดนี้
โอ้ยฝันว่าเอารถไปเคลม
โอ้ฝันว่าเอารถไปเคลม
เออ
รถหยังอาจารย์
รถปิกอัพเจ้าของนี่ล่ะ
โอ้รถปิกอัพเจ้าของ
มันตำตอหล่นน่ะล่ะบ่ได้ไปเคลมจักเทื่อ
โอ
ขับ้ไปตำตออยู่เรือนหั่น
ค่ะตำตอนี่ตำอีหลีบ่อาจารย์
ตำอีดีน้อยๆเบิ่งที่ทางหน้ามันหั่น
โอ้ขับรถไปตำตอ
เออบ่ได้ไปเคลมจักเทื่อว่าสิไปเคลมยามใดพู้นล่ะเขาว่าลูกสาวว่าพู้นน่ะเดือนตุลาเพิ่นเอาไปเพราะว่า
โอ้ก็เลยจอดไว้ซื่อๆบ่ทันได้เฮ็ดจั่งใด
เออจอดไว้ซื่อๆ บ่ได้ไปจั่งใดดอก
ค่ะ บาดนี้มาฝันว่าได้เอาไปเคลม
เออฝันว่าเอาไปเคลมก็ไปบอกพวกเขาเคลมหั้นนะในความฝันไปบอกมันมาเบิ่งบักกันบักมันหัวหน้ามันมาเบิ่งรถต้นบักตำ
อื
มันสิเคลม
มค่ะอันฝันเห็นว่าเอารถไปเคลมนี่เอารถไปฮอดบริษัทเขาหรือเขา
ไปศูนย์พุทธิอีซูซุเมืองอุบลพู้น
โอ้อยู่ศูนย์เลย
เออ
โอ้ค่ะบาดนี้คนหัวหน้าเขานี่จักคนล่ะอาจารย์มาเบิ่งโอ้ผู้เดียว
ผู้เดียวหั่นล่ะ เรานั่งคืออันคือเอาไปเคลมคือก่อนนี่ล่ะไปเคลมเทื่อหนึ่งน่ะได้
อื ม ค่ะเขาเจ้าก็ย่างมาเบิ่ง
เออเขาก็มาเบิ่ง
เขาว่าจั่งใดล่ะอาจารย์
เขาก็ว่าสิเคลมให้อยู่เขาว่าบัดนี้เจ้าของเขาได้โทรไปหาลูกสาวในความฝันหั่น
ค่ะ
โทรไปหาลูกสาวว่าเขาสิเอารถมาเคลมเด้อนี่บอกเขาหั่นน่ะ
ค่ะ
เลยสิถามว่าประกันเขาประกันอิหยังว่าซั่นน่ะ
อืมค่ะ
ประกันแนวใด
ค่ะลูกสาวว่าจั่งใดอาจารย์
สาวก็ว่าบ่ทันได้ว่าจะได้ส่งเมือก่อน
โอ้ <laughs> กำลังสิโทรหาลูกสาวว่าสิว่าจั่งใด
เออ กำลังสิโทรหาเขาเมือก่อนซ้ำ
รู้เมื่อก่อนโอ๊ยฝันสั้นๆเลยเนาะอาจารย์เนาะ
เออฝันบ่ยาวแล้วตัวนี้
สิเอาเป็นเลขตัวใดอาจารย์บัด
ฮ้วยเลขรถหั้นแหล้วคันสิเอาก็ดี
เลขทะเบียนรถเลย
เออทะเบียนรถ
ตัวใดอาจารย์ทะเบียนรถ
669
เลขทะเบียนรถอาจารย์เซียงนี่669
เออ669
สามตัวบ่อาจารย์
สามตัว
โอ้
หรือสิเอาทางหน้ามันก็ได้เจ็ดเอาเจ็ดมาใส่กับเก้าก็ได้เจ็ดเก้าจั่งซี้นะ
โอ้ ทางหน้านั่นเป็น7
เออเจ็ด
แล้วก็
ทางท้ายมันเก้า
ทางท้าย9 7บทหรือบนอิหยังประมาณจั่งซี้บ่
เจ็ดเออเจ็ดกอนะ
7ก
เจ็ดกจ
7กจ69โอ
7กจ้ 669
7กจ669เป็นตัวเลขรถทะเบียนรถของอาจารย์เซียงค่ะท่านผู้ชมฝันว่าได้เอารถไปเคลมกำลังต่อสายหาลูกสาวพอดีสิถามเขาเว้านำเขาได้จักความอาจารย์ตื่น
มันได้เว้าซ้ำหูเมื่อก่อน
กำลังกดโทรศัพท์
เออกำลังสิกดโทรศัพท์สิโทรสิหูเมื่อก่อน
โอ้สะเดิดหูเมื่อตื่นขึ้นเลย
อืม สะเดิดขึ้นมาอ้าวกูฝันตัวนี่วะ
ค่ะ บาดได้แท้ฝันก็เอาเป็นทะเบียนรถนี่ล่ะเนาะอาจารย์เนาะ
ตัวเด็กนี่ล่ะเนาะ
อืมรถนี่เป็นรถของลูกสาว
รถของลูกสาวเขาซื้อมาให้ใช้นะซื้อมาให้ใช้ไปพา
อื มค่ะๆก็เลยสิโทรไปถามเขาว่าสิเฮ็ดจั่งใดประกันนี่ของผู้ใดหรือจั่งใดนี่บ่อาจารย์
เออ เออสิถามว่าประกันอิหยังว่าซั่นนะ
อืมประกันของบริษัทหยังประกันชั้นหนึ่งหรือชั้นบ่หนึ่งจั่งซี้บ่อาจารย์
เออประกันของบริษัทอิหยังว่าซั่นนะแต่มันชั้นหนึ่งอยู่นั่นล่ะ
อ๋อค่ะๆนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของอาจารย์เซียงค่ะท่านผู้ชมฝันแค่สั้นๆกำลังโทรหาลูกสาวพอดีตื่นเลยบ่ทันได้เว้ากันซ้ำเนาะอาจารย์เนาะ
บ่
แต่ว่ารถปิกอัปของอาจารย์นี่ก็ไปตำตอไปตำตอนี่โดนแล้วล่ะ
อืม
ตำอีหลีนี่ล่ะเนาะอาจารย์เนาะ
ตามอีหลีแน่เนาะไปเบิ่งติหั้น
ค่ะตำอีหลีนี่ล่ะแต่ว่าฮ้อมแต่มาฝันเกี่ยวแก่กับรถในคืนใดอาจารย์
ฮ้วยคืนวันที่เท่าไรแล้ววันที่ 3นี่บ่
โอ้แต่วันที่3พู้นบ่อาจารย์โอ้ฝันแต่วันที่3พู้นล่ะค่ะท่านผู้ชมที่อาจารย์เซียงฝันเกี่ยวแก่กับรถเนาะค่ะเนาะคันฝันเห็นรถจั่งซี้เป็นจั่งใดอาจารย์ความฝัน
เออ มันเคยออกอยู่
เคยฝันเกี่ยวบ่อาจารย์
เคยฝันเกี่ยวสุนฝันว่าเขาลักเอาเนาะ
โอ
ฝันว่าเขาลักเอาแล้วไป้แกล้งตำรวจตำรวจก็ไปนำหา
อืม
เขาตำรวจก็มาบอกว่าก็เห็นแล้วเด้อรถเจ้าว่าแต่เห็นอยู่ไสพู้นจอดอยู่พู้นเขาว่าเขาลักไปเชื่องไว้
โอ้
เจ้าของก็เลยมาซื้อเลขท้ายมันนี่ล่ะ69ตามใบลอตเตอรี่ของเขาเหลือใบเดียว
โอ้ค่ะก็เลยได้ใบเดียวบ่อาจารย์
ใบเดียวใต้ดินก็บ่ได้ซื้อ
อื
ว่ามันเลขอั้น
มค่ะค่ะค่ะ
ออกมาก็ออก69ซ้ำ
ค่ะโอ๊ยเนาะอาจารย์เนาะเอาเป็นว่าอาจารย์เซียงนี่คันฝันเกี่ยวแก่กับรถนี่มักสิมาทะเบียนรถเนาะอาจารย์เนาะมักสิมาเลขท้ายเนาะ
<laughs> อืม เออขาย69
อืมค่ะ
แต่มันก็ออกมาเที่ยวหนึ่งก็ได้3ตัว69นะ
ออกมาเที่ยวหนึ่งแล้ว
ออกมาเที่ยวหนึ่ง
ออกทั้งสามตัวเลย
3ตัวเต็มๆนะ
บาดนี้รอบนั้นฝันเกี่ยวบ่อาจารย์
บ่ได้ฝันเลยหรอก
บ่ได้ฝันหยังเลยบ่ได้มีอิหยังส่งซิกก่อนเลย
บ่ อืมบ่ฝันเลยฝันเที่ยวเดียวนะฝันว่าเขามาลักเอา
อืม แล้วก็ตำรวจจับ
ตำรวจแกล้งตำรวจให้เขานำให้เออ
อืมเขาก็นำเขาก็เอามาส่ง
เออ เขานำเขาก็ว่าเห็นแล้วรถเจ้าอยู่หั้นเด้อไปเอาเขาว่า
แต่ว่า แต่ว่ารอบที่ออกสามตัวตรงๆ นี่บ่ได้ฝันเกี่ยว
บ่ บ่
ฮ้อมแต่มาฝันอีกนี่ล่ะเนาะ อาจารย์เนาะ
มาฝันอีกเท่านี้ล่ะ
อุ้ย บ่แน่เด้เนาะอาจารย์เนาะ เพราะว่าเคยฝันเกี่ยวแกแล้ว เคยออกจังซี่นี่ อู้ ตัวเลขก็มักสิบ่พลาดเด้ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าอาจารย์เซียงนี่เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งค่ะ เข้ามาแล้วสี่งวดซ้อนค่ะท่านผู้ชม งวดนี้งวดที่ 5 เนาะอาจารย์เนาะ
งวดที่ 5 แล้ว
ค่ะ งวดนี้งวดที่ 5 ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์เซียงหลายๆ เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ อวยพรให้เอฟซีเฮาแหน่อาจารย์
อ้าว เอฟซีทุกผู้ทุกคน ไผเบิ่งจากอันคลิปจ่าป้อ แล้วก็ถืกเลขของอาจารย์เซียง ให้โชคให้หมานทุกคนเด้อ ให้ถืกเลขลอตเตอรี่ ถืกใต้ดิน แล้วแต่ผู้สิซื้อเอาหั่นน่ะว่า
ค่ะ ให้รวยๆ กันทุกคนเนาะ อาจารย์เนาะ
ให้รวยกันทุกคนหั่นล่ะ
ให้โชคให้หมาน
ไผเบิ่งคลิปของจ่าป้อก็ดี
ค่ะ
โชคมันหมานทุกผู้คน
ค่ะ
เบิ่งเอาตัวเลขของอาจารย์เซียงหั่นน่ะ ให้มาสี่งวดแล้ว งวดที่ 5
ค่ะ งวดนี้งวดที่ 5 เนาะอาจารย์เนาะ
พิจารณาญาณเบิ่ง
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะอาจารย์ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขของอาจารย์เซียงในท้ายคลิปกันค่ะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของอาจารย์เซียงเนาะค่ะเนาะ 7 กจ 669 ค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 เป็นตัวเลขทะเบียนรถของอาจารย์เซียงเนาะค่ะเนาะ ซื้อตัดหน้าตัดหลังเอาค่ะท่านผู้ชม ซึ่งอาจารย์เซียงนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เอารถไปเคลมค่ะ อยู่บริษัทค่ะ รถนั่นขับรถตำตอค่ะท่านผู้ชม ขับตำตออีหลีเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าก็บ่ทันได้เอาไปเคลมเนาะค่ะเนาะ จนว่าเจ้าของมาฝันค่ะ มาฝันว่าได้เอารถไปเคลมว่าซั่น กะตัวเลขทะเบียนรถเนาะค่ะเนาะ กะ 7 กจ 669 ก็ให้เอฟซีตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์เซียงค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อค่ะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ หวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกคนทุกท่านค่ะ ถืกเลขรวยๆ กันทุกคนค่ะท่านผู้ชม โชคดีกับตัวเลขของอาจารย์เซียงเนาะค่ะเนาะ 7 กจ 669 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ